สวัสดีค่ะ เจ้เปิ้ลสายฮามาแล้วพี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็มาเอาเฟืองไปให้งัวเนาะ ก็อากาศดีพี่น้องค่ะ นี่อยู่ท่งไฮ่ท่งนา ลมเย็นซวยซวย <laughs> ลมเย็นเย็นพี่น้อง รักและคิดถึง FC ทุกท่านนะคะ นี่นะพี่น้องค่ะ ก็มาแก่เฟืองเนาะ เมื่อวานก็ได้รถหนึ่งพี่น้อง เอามื้อละรถก็พอ คุณพ่อใหญ่ศาสตร์กำลังเคลียร์เฟืองอยู่พี่น้อง นี่แหละ อันนี้ก็เขาเจ้าบ่ได้เกี่ยวเด้พี่น้อง เอารถสีเอา ถ้าเอารถสีจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ถ้าเราเกี่ยวเอามันก็จะเป็นมัดเป็นมัด นี่นะคะ เราก็ต้อมๆ เป็นกองเป็นกอง ตอนนี้ดินแห้งแฮงพี่น้องคะ สามารถแล่นลงมาได้เลย เพราะว่าฝนไม่ตกนะคะ หน้าแล้งแล้ว หนาวก็เริ่มบ่มีหญ้าเนาะ เราก็สิเอาไปให้งัวนะคะ ให้วัวกิน ศาสตร์กะ เดี๋ยวเพิ่นสิหอบขึ้นรถ เมื่อวานก็ได้ไฮ่หนึ่งอยู่พี่น้องค่ะ ไฮ่หนึ่งก็เต็มรถพอดีนี่ค่ะ เต็มรถพอดี เบลล่านะคะ เบลล่านะคะ เบลล่าก็มา ไปทุกที่เลยเบลล่า นี่ค่ะ หอมหอมเด้อพี่น้องค่ะ เขาเจ้าเพิ่งสีเมื่อวานนี่ หอมหอม อันนี้ก็เป็นนาพี่น้องพ่อใหญ่ศาสตร์เนาะพี่น้อง ก็เฮาก็ขอเฟืองเพิ่นไว้นะพี่น้อง เพราะว่าเฟืองเดี๋ยวนี้คนก็เลี้ยงงัวหลาย ก็ต้องขอจองไว้ก่อน มันจั่งสิได้ ช่วงนี้ก็ไปหาปลาพี่น้อง พอได้อยู่ได้อยากได้กินอยู่เด้อพี่น้องค่ะ ปลาน้ำหนาว ก็พอมีอยู่เนาะ แล้วก็เลี้ยงงัว โอ้ มันก็เย็นดีเลยพี่น้อง ทางนู้นเย็นหรือเปล่าพี่น้องขา ทางพี่น้องลมเย็นคือทางนี้บ่ ทางนี้ลมแฮงแฮง หนาวก็หนาวอยู่นะคะ ช่วงเช้า ตอนบ่ายมาพี่น้อง ฮ้อนวืดวืดคือกันล่ะพี่น้อง ฮ้อนฮ้อนยามบ่ายมา นี่แหละค่ะพี่น้อง บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาเด้อ รักและคิดถึงเอฟซีทุกท่านนะคะ ช่วงนี้ก็ โอ้ย พี่น้องค่ะ อากาศก็จักจั่งใดดอกเนาะ เที่ยวฮ้อนเที่ยวหนาว มันสิเข้าหนาว แต่ว่าผัดยามสวยมาผัดแดด ลมหนาว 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 กบก็เข้าไง หอยก็เข้า โอ้ หอยก็เข้าไง เข้าขี้ดินเบิดเนาะพี่น้องเนาะ เข้า จักหน่อยคนก็มาซั่วหอยนั่น จั่ว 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 นี่พ่อใหญ่ชาติหอบหญ้าขึ้นแล้ว แล้วจักหน่อย Japlesaiha ก็จะไปช่วยตาชาติยกขนฟางเฟืองนะคะ ตามจริงต้องให้รถมาอัดพี่น้องค่ะ อัดเนาะ ก็อัดเป็นก้อนเป็นก้อนนะคะ ก้อนละ 18 บาททางนี้นะพี่น้อง Japlesaiha ก็ต้องรอให้เฟืองแห้งก่อนพี่น้องนะคะ ให้ฟางเฟืองนี่แห้งก่อน จั่งเอารถมาอัดได้ ช่วงนี้ก็เอาไปให้งัวกิน สุกช่วงอันพอได้กินซะก่อนนะคะ